ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ 3 ทุ่มแล้วนะ แอดเล่ว่าจะไปขอโชคนะคะ เพราะว่าใกล้เลขใหญ่แล้วเนาะ เดี๋ยวไปขอนำปู่จอมปลวกนะคะ แต่ว่างวดนี้บ่ได้ลงอันเลขอันนั้นให้เนาะ เลขลาวเนาะ จะเอาขอเป็นเลขใหญ่เด้อนะ ว้าย ดีเด้ บ่ลมนี่ ท่านผู้ชม ตอนแอดเดินมานี่ก็ดีจักกะน้อยนะคะ ก็เดินผ่านสวนผักคุณยายนะคะ เสียงหยังวะ เสียงหยังแอบแอบอึบอึบ ปู่จ๋า ปู่จ๋า คุณ ดังไฟให้คุณก่อน ท่านผู้ชม อากาศเย็นเนาะ ส่องตัวเลขนะคะท่านผู้ชม ปู่จ๋า ปู่จ๋า มาขอโชคกัน รัฐบาลไทย วันที่ 1 กุมภาเด้อ เจ้าค่ะ ขึ้นมา ให้เห็นนี่เด้อปู่เอ้ย นะ เดี๋ยว เผื่อมีผู้ใดมองเห็นนะคะ เป็นจั่งใด ตาฝาดหรือจั่งใดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะบ่ใส่แสง เดี๋ยวจะ นี่แป๊บนึง โอ้ บ่ได้นะคะท่านผู้ชม เนาะ ก็จะบ่เห็นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดจุดธูปจักคราวก่อนนะ แอดก็ได้ปิดไฟแล้วเด้อท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ ตั้งกล้องไว้แป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเพื่อผู้ใดเห็นตัวเลขเนาะ ตอนนี้จุดแต่เทียนนะ อ่ะ เห็นตัวเลขก็บอกกล่าวกันนำในเด้อท่านผู้ชม ลูกหลานมาขอโชคงวดวันที่ 1 กุมภาเด้อหวยรัฐบาลไทย ออกวันพุธเด้อปู่ มาพูดมาพายลูกหลานในเด้อขอพึ่งพาบารมีในเด้อเจ้าค่ะ เอาเมียวเมียวมาแล้วทีนี้ บ่ได้เอิ้นแมวเด้ บ่ได้เอิ้นเด้ไมเคิลจ๋า เดี๋ยวจุดธูปตัวเลขนำนะคะท่านผู้ชม โอ้ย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 อย่าเพิ่งดับเด้ออันใดก็ได้ จะมองบ่เห็น ขอไต่ก่อนเด้อขอตัวเลขก่อนปู่ อย่าเพิ่งดับเถอะอันใดก็ได้ บ่เห็นหุง อันพอดีอัน ปู่เอ้ยหวยรัฐบาลไทยเด้อวันที่ 1เด้อปู่นี่ เอาวันที่ 1เด้อ ขออนุญาตเด้อเจ้าค่ะนี่ปักเด้อนี่ขออนุญาต ปักธูปปักเทียน ใส่ขอตัวเลข เทียนดับท่านผู้ชมล่มมาเมื่อกี้นี่ จากเงียบๆอยู่ซื่อล่มมาวูบดับไปเลยนะคะ อ่ะเบิ่งเอาเด้ออันใดก็ได้ ซอยกันเบิ่งนะคะท่านผู้ชม ขออนุญาตขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อ วันที่ 1เด้อปู่ ขึ้นมาให้ลูกหลานเห็นชัดๆนี่เด้อ อันใดก็ได้ ซอยนี่เด้อเจ้าค่ะ เห็นบ่คะท่านผู้ชม เห็นบ่ มีผู้ใดมองเห็นตัวใดบ่ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะปรับลงมานะคะ นี่ปรับลงมาตรงนี้นะคะ ตรงที่เราเคยเห็นนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวขยายให้นิดนึง บางท่านเห็นก็บ่กล้าเว้าให้หมู่ฟังเด้ เว้าให้หมู่ฟังนี่เด้อท่านผู้ชมเอ้ย นี่ เอา ที่เห็นเลข 8 เอา แอดเห็น 85 785 แอดเห็นนะคะ 785 นะคะท่านผู้ชม นี่ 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 ขออนุญาตเอานี้สี่เด้อปู่เด้อ 785 นะคะ นี่ 85 785 แอดเห็นสามตัว เดี๋ยวรอเลขธูปเนาะ นี่นะคะ ลองเพ่งเบิ่ง ลองเพ่งเบิ่งนะคะ นี่ บ่ได้เพ่ง แอดมองไปเลย อ่ะ เผื่อมีผู้ใดเห็นคือแอดเนาะ เอาตั้งไว้ 785 นะคะ ผู้ขาเห็น เป็นแนวทางเบิ่งเด้อท่านผู้ชม จักแล้วเนาะ แนมไปเห็นรถ บ่ได้ยาก แม่นบ่ล่ะบัดทีนี้ เจ้าของคือมักอีกตัวหนึ่งเนาะ คือเห็นตัวหนึ่ง แต่ว่าแอดมัก 75 นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดก็เห็น 785 นะคะ เออ โอ้ มือถึกทุบ นึกว่าถึกอิหยังก็หลุด โอ้ มีผู้ใดเห็นหยังบ่ท่านผู้ชม 75 85 ก็ได้นะคะ เนาะ เดี๋ยวรอเลขธูป เลขธูปคือเลข 2 มา ยุ่งอยู่คุณ ยุ่งอยู่อีหล่ะ มาขอโชคขอลาภหวยรัฐบาลไทยเด้อปู่เด้อ ตาก็บ่ค่อยเห็นหุ่งดอกท่านผู้ชม ขึ้นมาชัดๆ ให้ลูกให้หลานแหน่ปู่เอ้ย 20 เลขธูปนะคะ คือบ่คือเฮาเห็นเหรอ อ้าว ขยายโพดเนาะ เป็นขยายใหญ่โพด ขยายใหญ่เกินไปนะคะ อ่ะ เผื่อมีผู้ใดเห็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชม อ่ะ มีผู้ใดเห็นตัวเลขบ่ คือจั่งเห็นตัวเลขนี่ นี่ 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 อยู่ตรงนี้เนาะ เห็นบ่คะท่านผู้ชม คือเพิ่นอ้าปากคาบหางไปจั่งซั้นเนาะ อ่ะ แสงอีหยัง แสงสะท้อนอีหยัง แสงสะท้อนหยัง เนาะ ก็ยังมีแสงสะท้อนจากอีหยังนี่ เขียวๆ เนาะ แสงจากหยังท่านผู้ชม แสงจากเทียน แสงจากเทียนบ่ฮึเนาะ อุ๊ย 29 บ่แม่น 20 29 นะคะท่านผู้ชม ถูกเลขสูตรยายเด้ 29 29 มาแล้วนะคะ 29 เอ้ย หวยรัฐบาลไทยเด้อ งวดวันที่ 1 เอ้า คือเห็น 75 ที่นี่ เป็นจั่งใด ตา ใส่แว่นอีกนะ โอ้ คือเห็นเลข 5 ว่ะ ขึ้นมาชัดๆ แหน่ปู่ อย่าให้อันนี้เถาะ เอ้ย หวยรัฐบาลไทยเด้อ วันที่ 1 ละปู่ วันพุธนี่ละ ออก 4 โมงแลงนี่ละ ออกประมาณ 4 โมงแลงละปู่ ออก 4 โมงแลงจ้า เอา ตอนก็เห็น 85 บัดนี้ก็เห็น 7 คือจั่ง เอาเลข 5 ชัดๆ เด้ ขึ้นมาชัดๆ โอ้ 75 85 เด้อท่านผู้ชม เอา บัดทีนี้ก็เห็น 75 ตอนนั้นเห็น 785 เนาะ อันนี้รูปใหม่เด่น เอาตัวเก่าล่ะ 29 นะคะ เลขธูป 29 มาแล้ว แสงอิหยังวะ เขียวๆ วืบๆ วับๆ นี่ แสงเทียนบ่ฮู้เนาะ แสงเทียน โอ้ โอ้ แสงเทียน อ๋อ แสงเทียนสะท้อน ว่าตาฝาด ปู่เจ้าค่ะ ปู่เจ้าค่ะ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อ อีตนสงสารแหน่เด้อเจ้าค่ะ มนุษย์สานัง เฮ็ดจั่งใดล่ะ ดอกเงินมันสำคัญ เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งเด้อปู่เอ้ย ปัจจัยห้า ในการดำรงชีวิต เอาไปต่อบุญเติมบุญ มีโชคแล้วก็สิไปเติมบุญละปู่ ต่อบุญละ เอา ขอโชคแล้วกลับเมือนี่ก็สินั่งสมาธิให้เด้อ เอาขึ้นมาชัดๆ ให้ลูกให้หลาน อันใดก็ได้ โอ้ย ท่านผู้ชม คือจั่ง 75 นี่ โอ้ย ข้าแต่ก้มคักก้มแน่ เทียนก็สิมาหาลูกกะตา ตอนขึ้นเห็น 785 แหม ตอนที่นั่งลงเลยเห็น 785 เด้ ตัวนี้ปู่ เอาลงมาแล้วเด้อท่านผู้ชม ตัวที่สามเฮาบ่ทันได้เห็นอยู่ คือลมแท้ อีหยังวะนั่น 290 ขอโทษขออภัยเด้อปู่เด้อ ลมมาแล้วฟ้าว อู้ ลุกบุ่มๆ เลย โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ ธูปคว่ำลงแล้วท่านผู้ชมเอ้ย สิได้บ่ล่ะเฮาบัดทีนี้ สิเห็นบ่ตัวเลขบัดทีนี้ เบิ่งธูปคว่ำลง ข้อยเว้าอีหยังไปแน่ล่ะ หือ ตัวใดไปแน่ อิหยังก็หือ 29 เด้เนาะ ข้อยว่าเนาะ 290 บ่ เอาเลยเด้อ โอ้ย ขึ้นมา อย่าแตกเด้อปู่เอ้ย 298 นะฮะ 298 ท่านผู้ชม 298 นะคะ แม่นบ่ เอา ชัดบ่ค่ะ ชัดบ่ 298 นะคะ แต่ว่าที่แอดเห็น 785 75 85 นะคะเนาะ